อ้าว พร้อมแล้วจวด มาพี่น้อง อ้าว พร้อมไม่พร้อมก็จวดเลยครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ เดินดุมๆ ไปแล้วครับ นู่นครับ นู่นครับ มา นะครับ รอลุ้นปลากระโดดครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านสะเดาครับ ตำบลสะเดา อำเภอบัวเชด สุรินทร์นะครับ บัตรแพ 300 ฝั่ง 200 นะครับผม รอลุ้นครับ รอลุ้น โอ้ย ฝั่งนู้นมีอยู่ครับ ไกลหน่อยพี่น้อง ตำแหดุมๆ อยู่ครับ มีตำแหดุมดำดุมดำบ้างอยู่ครับ โอ้ เอา มา มา สักครู่ สักครู่พี่น้อง โอ้ นู่นครับ ฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นครับ โดดดึมดำดึมดำอยู่ โอ้ ปลาจีนครับ ปลาจีน อ๋อ พี่น้อง โอ้ ดู โอ้ อยู่ไกลๆ นู่นครับ ไกลๆ แล้ว คนเยอะมาก คนเยอะมากครับ โอ้ ปลาจีนโดดอยู่มุมนู้นครับดู โอ้ นี่ไงครับ ปลา โอ้ ขึ้นมาแล้วครับ ซุ่มยุ่ม ซุ่มยุ่ม ได้เวลาก็ใส่กันดึมดำดึมดำเลยพี่น้อง ดูครับ ดูครับ คน คน โอ้ ยังไม่มีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคนเยอะ ยังมองไม่ค่อยเห็นพี่น้อง เนี่ย ตรงนี้เป็นน้ำตื้นๆ นะครับ เลาะฝั่งตรงนี้ ตรงนี้ก็ยังมองไม่เห็นปลาเท่าไหร่ครับ ดูคนก่อนก็ได้พี่น้อง ดูคนครับ โอ้โห นี่ครับ ซุ่มมาแล้วครับ ซุ่มมาแล้ว ดึมดำดึมดำเลยครับดิ เอ้า มาแล้วครับ มาแล้วครับ ดึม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  กองทัพซุ่มครับ โอ้ ดูครับ ดูครับ กองทัพซุ่มครับ มาพี่น้อง ดุมดำดุมดำ เจอไม่เจอไม่รู้แล้วครับ วันนี้ได้ดูหลากหลายครับ ทั้งแห ทั้งซุ่ม ทั้ง เอา ยอ เอา ดูครับ ดู <laughs> เรียงแถวเป็นหน้ากระดานมาเลยครับ ดุบดับ ดุบดับ มา ผ่านหน้ากล้องหน่อยครับ โอ้ นี่ครับ ยังไม่เจอตัว เอ้า ลุ้นครับ คนเยอะมาก คนเยอะมากพี่น้อง โอ้ เอ้า โอ้ เอ้า เกาะนู้นก็ได้ปลาค่อเนี่ย ปลาค่อใหญ่ นู่นนู่นนู่น ปลาค่อ ปลาค่อ ยา ปลาค่อขึ้นเกาะไปแล้วครับ บืน ดูนะครับ ดูนะครับ ทางนู้น ปลายังโดดอยู่ครับ ยังโดดอยู่ครับ นู่นครับ เห็นขาวๆ เห็นปลาเต็มเลยครับ ตรงกลางนู่น ก็เดี๋ยวสักพักมันคงจะแตกมาเลาะฝั่งครับพี่น้อง โอ้ย คน อลังการ อลังการครับ เอ้ย พี่น้อง โอ้โห นู่นครับ เจ้านู่นครับ ขาวๆ เต็มเลยครับ อ๋อ ตรงกลางน่าจะโดนปลาจีนกันเยอะอยู่ครับพี่น้อง หลักๆ น่าจะเป็นปลาจีนนะครับ เห็นโดดดุ้มดำดุ้มดำอยู่ครับ ก็น่าจะเน้นเป็นบรรยากาศซะมากกว่าพี่น้อง เพราะว่าคนเยอะมองปลายากมากครับ เอาดูครับ หมู่เกาะตรงนี้ หมู่เกาะตรงนี้ ฝั่งน้ำตื้นคนเดินดุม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 กันเลยครับพี่น้อง เริ่มมาใกล้ โอ้ย ปลานิล ปลานิล ปลานิลตัวงาม ตัวงาม ว้าด พี่น้อง มาแล้วครับ เริ่มแตกมาเลาะฝั่งแล้ว เริ่มแตกมาเลาะฝั่งแล้วครับ
เอาขึ้นบ้างครับ
อ๋อ นี่ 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 เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ มันเริ่มมาเลาะฝั่งแล้วพี่น้อง โอ้ย สองตัวไปเลยครับ
โอ้
เริ่มตื่นมาเลาะฝั่งแล้ว อ้าว
พี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่ง
เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับ เพราะว่าสะดุ้งติดเยอะเลยพี่น้อง
ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ พุ้นน่ะ โอ้ย
เอา นี่ครับ มาแล้วครับ
ทางทิศตะวันออก
ปลานิล
ครับ หลายหลาย
นิลครับ ของแท้ ของแท้ ตัวงาม
ๆ นี่กับสามสี่
เอา
ปลานิล
ไหนล่ะ ไหนล่ะ
ครับ ปลานิล
โอ้ นี่ไงพี่น้อง ตัวงาม โอ้ ตัวงามครับ
นะครับ
เห็นบ่ เห็นบ่
ปลายังนั่นครับคุณแม่ ปลายังนั่นน่ะ โดดตัวยังไง
ตัวงาม
เฮ้ย ปลาค่อกับมีบาดนี่ โอ้ย ปลาค่อ
เอานี่ครับ นี่ครับ ใกล้ๆ แล้วก็โดนครับ โอ้ อยู่เลาะตอครับ
ครับ
ปลานิล ปลานิลตัวงามดูครับ เห็นไหม แต่หางแวบๆ
ครับ ปลาไปเรื่อยๆ ครับ
เอาปลาค่อมา
โอ้ย ปลาโดด
ปลาค่อมา ปลานิลมาพี่น้อง นี่ปลานิลน้อย ปลาค่อ ว้า
หางยาว
โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อหรือลูกฮวกนี่ มันหัวใหญ่แท้
โอ้ย
ผมไม่เคยได้กินอะไรเลย
นู่นๆ อุ้มปลาอะไรอยู่ครับ โอ้ย อุ้มปลาจีน ไอ้ยะ
ทางต้นปลานี่
อ้าว โอ้ นู่นคนนู้นก็อุ้มปลาอะไร ปลาค่อใหญ่ อุ้มปลาจีนครับ ปลาจีน
จอบร้อย
เอาได้อุ้มกันแซวซะแล้วครับ งานนี้มีอุ้มครับ
ด้วยกัน นาผม
ดูครับปลานิล
ไปแล้วตะเพียน
ตัวงาม ตัวงาม
ครับ ปลาตะเพียน
ไอ้ยะ ตรงนี้เขาเส้นไว้เยอะด้วยครับ ดูเขาเส้นไว้เยอะด้วยตรงนี้นะ
เส้นแหครับ
เออ ขึ้นมาอีกแล้วครับ ขึ้นมาอีกแล้วครับ ปลาจีน ไอ้ยา เอา ปลาตะเพียน โอ้ ตาได้ปลาตะเพียน
สี่ตัวนะครับ
เอา เดินดุมๆ ใส่ไปเลยพี่น้อง ใส่ไปเลย เอาดูครับ แกกอดยี่สกไว้เลยครับ ปลา
โดดแล้วครับ ปลาโดด
ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่เลย ยี่สกครับ
ปลาแล่นแล้วครับ ปลามันตื้นเลยครับ
เอา
ไปเรื่อยๆ นะครับเด้อ
ไม่มีใครช่วยหรือยังไง เอา เอา
ไปเรื่อยๆ พี่น้อง
ครับ สายกอด สายกอดครับ
มีคนรับซื้อนะครับเด้อ
เอาดูครับ ยอ ยอหนึ่งเดียวในจุดนี้ครับ ดูครับ โดนปลาอะไรครับ น่าจะเป็นปลาจีนหรือเปล่าครับ
แล้วครับ หมาน หมาน หมานกันทุกคนนะครับเด้อ พี่น้อง สู้กันไป สู้กันไป
เป็นปลาจีนนะครับ
พี่น้อง
มา แกมาถึงฝั่งแล้วครับ เป็นยี่สก
โอ้
ครับ ยี่สกครับ อ๋อ ข้างหลังนี่ได้อะไรวิ่งมาดึกๆ โอ้ ปลานิล โอ้ ปลานิล ปลานิล เอา ปลากำลังมาชุลมุนวุ่นวายกันแล้วครับพี่น้อง เอา
ประมาณ
ครับ ปลานิลกำลังเข้านะครับ ปลานิลดูครับ
ประมาณนี้แหละครับ
กำลังปลดกันแซวซะอยู่ครับ ปลานิล
นั่น
อ๋อดูเจ้านู้นครับอ๋อดูปลาอะไรปลานิ่นโอ้โหพี่น้อง
นี่อยู่หน้าผมนี่ครับ
สองตัวสามตัวเลยมั้งครับดู
ไอ้ย่อผู้ใต้
ดูคน
นี่ครับได้
แน่นครับพี่น้องเอ้ย
ยกไปก็ได้ยกขึ้นมาก็ได้แป๊บเดียวครับโอ้ยปลาจี
ไปครับ
ปลาจี
ให้กล้องจับเอาครับบางทีผมมองไม่เห็นหรอกครับ
ปลาตะเพียนตะเพียน
คนเยอะมากมองคนนั้นคนนี้ได้โอ้
ครับ
ดูครับปลานิลครับพี่น้องปลานิล มาล็อกข้างมาล็อกข้างแล้วครับ
จังโลดพี่น้อง
เริ่มเข้าแล้วปลานิลโอ้ยดูครับตัวใหญ่เลยครับเสื้อเขียวดิ เห็นไหมครับดู
โอ้ยตัวใหญ่ปลาอย่างครับพี่น้อง
ดูครับตรงนี้จะเห็นหมู่เกาะด้วยนะครับ
อีสกบ่อีสก นี่ปลา
นี่ครับปลานิลขึ้นใหม่แล้วครับ
โตโล สามโตโล
ขึ้นกันแซวซ่า
2 โลตัวละโลเกือบโลครับ
3ตัวโล2ตัวโลครับ
อยู่บ้านไหน
ฝั่งนี้ก็คักคือกันพี่น้อง
ตัวใหญ่นะครับ
โอ้คนเยอะมากครับคนเยอะมากครับโอ้โหมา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  มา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 ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับเพลาขาดเลยเพลาขาดเลยเจ้าตัวใหญ่เห็นไหมนุ่มเพลาหลุด
เต้าหู้นี่
ตัวงามตัวงามพี่น้อง
บ่เห็นมาก็บ่
เออ
แม่น้องกันแม่น้องกันครับโอทลัด
แซวซะคนเยอะยังหวานติดโอ้ดูเสื้อดำดู
นะครับ
ลองดูครับโอ้ ดู3 4ตัวครับ
บอกนะครับสิขาย บอกทางกรรมการ
อ้าวนี่ครับเสื้อดำเนี่ยโดนครับ2ตัว
เบาประทัดขัดครับ
นี่มาไหม
อีกแล้วครับสะดุ้ง
โอ้แซวซะเลยครับแซวซะโอ้โดนอยู่ครับมองไม่เห็นเมื่อกี้
แบ่งกรรมการเลย
นู่นครับ ปลานิลปลานิล
ตัวใหญ่
นู่นครับเสื้อเขียวเสื้อเขียวนะครับ2ตัว
ตาย
ขึ้นมามี1มี2เลยครับ
ครับ
มาเสื้อสีน้ำเงินนี่ครับเป็นตำเหอยู่ครับโอ้ปลาจีนครับเรียบร้อยแล้วครับปลาจีน
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
เยอะจริงพี่น้องเยอะจริงคนเยอะจริงครับ ดูครับดูครับโอ้ เจ้านี้ได้ตัวใหญ่แล้วครับได้ตัวใหญ่พี่น้องเป็น
ออกตัวใหญ่
ยี่สกหรือจีนมองไม่ชัดเลยพี่น้องน่าจะเป็นยี่สกนะครับตัวนี้
โอ้ยนั่นอีกตัวนึงหุ่น
อ้าวดูครับ2ตัวเลยครับ
โอ้ยเสียดายเนาะ
ดูคนละนิดคนละหน่อยพี่น้อง
ยกบ่ทัน
ได้อะไรวิ่งมา ได้อะไรวิ่งมา อ๋อ
ใช้กำลังหวาน
นี่2ตัว2ตัวพี่น้อง ปึ๊บแกลงไปจับปลาใหญ่หรือเปล่าครับ มุดแล้วครับมุดแล้วครับ น่าจะจับปลาใหญ่นะกอดแล้วครับกอดแล้วครับกอดแล้วครับปึ๊บปึ๊บเป็น
ท่านเบาจังหน่อย
ไหนล่ะไหนล่ะ
กินเขาจังหน่อย
โอ้ปลานิลครับปลานิล ปาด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 มาอีกแล้วพี่น้องโอ้ย ปลานิล สองอุ้ย มาเลยครับพี่น้อง2ตัว3ตัวกับตัวเล็กอีกโอ้ นี่ มาแพ็คคู่เลยอ้ยา แพ็คคู่ครับใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งครับ ดูครับแถวนี้
ได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนเห็นแล้วว่า
โอ้ย ปลาหลายครับพี่น้อง
คนบ่ได้คือคนบ่มานี่
ปลาเอา คนแน่นขนาดนี้ยังติดกันเรื่อยๆครับโอ้
โอ้พี่น้องเฮา ปลาหลายอยู่ปลา
ปลานี่
นี่
แหแดงตอนนี้อุ้มอะไรขึ้นมาอีกแล้วครับ
มันยังบ่ทันเมื่อย
โอ้ปลานิลอีกแล้วครับปลานิลปลานิล
นะครับ มันยังแลนหัวหนักหัวซักหัวรักกลับไปอยู่
เอา แซวสะแซวสะอยู่พี่น้อง
คือมันย่านตายกันเนาะ เคยหูเกียรติศักดิ์อยู่ว่าน้องนี่เคยมีปลาหลาย
ดูครับแกกำลังจับอยู่ครับแกกำลังจับอยู่ครับ
นะครับพี่น้องได้จึงได้ลังไหลกันมาเนาะ
ปลาปลานิลตัวยังใหญ่อ่ะโอ
โอ้ดีใจครั้บดีใจที่พี่น้องมาได้ปลากัน
ดูครับในกระชังเอ้านี่ครับมาใกล้ๆมาแล้วครับโอ
ทีมงาน้บ้านสะเดานี่ เป็นคนวานเนี่ยปลาบ่วะ
ติดไม่หยุดไม่หย่อนครับบาด
ตำบลสะเดาเฮานี่ ตำบลสะเดานี่คือยังบ่ค่อยหมานเนาะเงียบๆอยู่
โอ้โหนี่เป็นปลาอะไรเดี๋ยวดูก่อนพี่น้อง อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ทีมงานทางอื่นนี่ ถือว่าเป็นเซียนแหละครับเซียนปลานะครับที่มาหาวันนี้มื้อนี้นะครับ
พี่น้องปลาอะไรผมยังไม่แน่ใจนวลจันทร์อะไรเนาะ
สุดยอดเลย
มันมีชื่อหลายอยู่ในปลามันเยอะครับ
แม้แต่สะดุ้งก็ยังได้อยู่ครับสะดุ้ง
พอขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องตัวใหญ่เลยครับตัวนี้โอ้
นะครับไปเบิ่งได้ ไปดูได้ ไปดูได้เลยนะไปดูได้เลยวันที่
คนเยอะขนาดนี้โอ้แสดงว่าปลาเยอะกว่าคนจริงๆอ๋อดูครับ
30 นะครับ ช่ วย ช่วยเนี่ยมาเนี่ยช่วยเนี่ย
ไตรเจริญไตรเจริญก็บอกว่าปลาเยอะปลาเยอะ
โอ้ มาแห้งมาแห้งแต่ปลานิ่นไง
อ๋อ ดูครับคน
ฮะ
แซวสะเต็มไปหมดยังหวานกันติดเรื่อยๆครับพี่น้องโอ้
โอ้เดี๋ยวปลาจีน ครับ มันยังกำลังมาท่านเมื่อยไม่ใช่ในบ้านอาจจะได้เยอะกว่านี้เนาะไม่ใช่เนาะ
ลุ้นแหขาวนะครับลุ้นแหขาวนะครับ
ตอนนี้แม่บ้านมาเลยได้ไม่เยอะ
แกลงไปมุดอยู่เมื่อกี้ครับอยู่ไม่อยู่ครับ ปาด
โอ้พี่น้องเฮานะครับ
จะลุ้นทางนู้นทางนี้ติดอีกแล้วมาแล้วครับเนาะปลานิล
ดีใจดีใจแทน ผมจะอยากบ้านด้วยกันเลยครับอยากบ้านอยู่แต่ว่ากำลังมันสู่บ่ได้นะครับ
อ๋ อมาไหมครับเอาลุ้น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 
พี่น้องเฮามีความ
มีเข้าไหมครับมุมนี้เห็นแกเข้าบ่อยอยู่นะแถวนี้
พยายามนะครับก็อาจจะ ความพยายามอยู่ใช้ความสำเร็จก็อยู่หันนะครับ
ป๊าบป๊าบป๊าบมาไหมครับ
ว่านไปเรื่อย มันต้องมาสักเทื่อแหละ
ไม่มาเอ้ยตัวหนึ่งหรือเปล่าตัวหนึ่งครับนั่น
เนาะ มันบ่มีดอกวานบ่เศร้าหรอกบ่ถือ
ทางนี้โดนอีกแล้วโอ
แต่วานบ่เศร้ามันบ่ถือจะต้องไปฮอดต้องจับแล้วจัง
้ นู่นครับขึ้นมาอีกแล้วครับ สองตัวอีกต่างหากโอ
เนาะพี่น้อง้
ตัวที่สองตัวสองตัวครับ
โอ้พี่น้องเฮาวานก็เห็นจับกันเรื่อยๆแหละ
น้องสำโรงสำโรง
พี่น้องดู
2-3 ตัวครับขึ้นอยู่ปลานิ่นปลาจีน
เธอก็ไปใช่ไหมฉันจำได้ จำคนนี้ได้
นะครับ
มากันเรื่อยๆครับแซวซะแซวซะ
ดีใจแทนพี่น้องเฮานะครับ
ใช่ไหม
โอ้ทางนี้ขึ้นมาอีกแล้วครับโอ้
เดี๋ยวระวังบ้านเราแต่มันได้หลายก็ไม่ได้มาขายนะครับมันเน่ามันตาย
ถ่ายแทบไม่ทันนะพี่น้องดูตะเพียน
เนาะ พี่น้องได้หลายก็เอามาเลยนะครับปลา
โอ้ ใครจะไปคิดไปฝันว่าคนเยอะขนาดนี้ปลาจะเยอะตาม
ปลานิ่นนี่ได้ยินข่าวว่าคนอยากซื้ออยู่นะหลายอยู่
หรือว่าปลาเยอะตามคน
ปลานิ่นนี่
คนมาเยอะ
ทีมงานว่า
คนมาเยอะ
อยากซื้อแต่ปลานิ่นปลานิ่นมันแซ่บว่าซั่น
ปลาเลยเยอะตามคน
ปลาธรรมชาตินะครับจะพาเดี๋ยวคุยพบปะกับพี่น้องเนี่ย
ดูตรงช่วงกลางๆครับมีนั่งปลดบ้างกำลังสาวบ้างนะครับ
นะครับ มันจังสิได้ มีความ มั่นใจในพี่น้องเฮาว่าพี่น้องเฮามาแล้วบ่ผิดหวังเอ้าเรียนเชิญครับ
กำลังหวานบ้างครับโอ้ยนู่นครับ เห็นไหมครับมองเห็นขาวๆวับๆนั่นแหละคือปลาครับ
ครับก็
มันสะท้อนแสงออกมาครับ
ขอสวัสดีพี่น้องเสียเหนือทุกท่านนะครับผม
โอ้
วันนี้ก็รู้สึกยินดีมากๆเลยครับที่
ยิ่งใหญ่อลังการมากครับผมพี่น้อง
พี่น้องให้ความร่วมไม้ร่วมมือ กับกิจกรรมของบ้านสะเดา
อ้าวนี่ครับแกขึ้นปลานิลมาแล้วครับโอ้ยตัวสวยเลยพี่น้อง แกได้ตัวใหญ่หลายตัวนะครับเจ้านี้ โอ้เอาปลาเยอะจริงครับปลาเยอะจริงครับฮะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โห คนอะไรจะมานขนาดสองอีกต่างหากโอ้โหพี่น้อง
เอ็งมีคาถาเรียกปลาเหรอ
ปลา นี่ครับนี่ครับ
มันตลอดเลยนะ
เอา
เธอได้ถ่ายตอนที่มันไปสำโรงไหม
อ่ะพี่น้องเอาร้อนๆอย่างนี้ก็ถือว่ามาหว่านแหหากับข้าวด้วยเล่นน้ำไปด้วยครับเหมือนสงกรานต์ไงเนาะ วันไหลครับวันไหลของเซียนแหครับ <laughs> โอ้โหสงกรานต์เนี่ยมีไหลครับเซียนแหก็ไหลครับไหลทั้งปีครับเซียนแหนะ หว่านกันทั้งปีครับไม่หยุดไม่หย่อนครับ บางคนหว่านจนเมียด่าครับ <laughs> อู้อันนี้ครับบรรยากาศครับโอ้ ก็เดี๋ยวสักพักจะพาเดินเลาะไปนะครับโซนนู้นครับ อุ้มมาแล้วอุ้มมาแล้วอุ้มอะไรมาไม่รู้ครับเห็นแต่หางแวบๆนินตะเพียน นินน่าจะเป็นนินครับบาดพี่น้อง นี่ตัวงามตัวงามอยู่ครับ โอ้ทางนี้ก็เดินผ่านมาก็ไปอีกหนึ่งคือกัน
กันทุกคนนะครับพี่น้องจะขาย
พี่น้องก็ เริ่มซาซาแล้วนะครับเดี๋ยวพาเดินเลาะพาเดินเลาะครับ
ครับบอกได้เลยครับบอกมาทาง คณะกรรมการเพิ่นนะครับกองน้อยการนะครับ
จะเลาะไปฝั่งนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ย้อนแสงนะครับไปนี่อ้อมไปนู่นแล้วก็
ทาง
ไปกองอำนวยการแล้วก็ขึ้นรถกลับบ้านครับพี่น้อง
พี่น้องทางแพ ที่ได้ ปลาเด่นปลาหยังก็แล้วแต่ครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่กลับครับเดี๋ยวพาเดินเลาะพี่น้องจะมีอะไรให้เรา
ที่จะขาย
ได้ลุ้นได้ทายได้สนุกก็
อย่างท่านนายกเพิ่นก็ทารับซื้อหลายหลาย
ติดตามครับเดี๋ยว เดินข้ามเกาะกันครับ
ตอนนี้ก็
นะพี่น้องเดินข้ามมาฝั่งนี้แล้วครับ
มีวัชพืชเยอะนะครับ ก็ทำเรื่องขุดลอกนะครับ
เมื่อกี้อยู่เกาะนู่นครับนู่น
กับทางกรมชลประทานนะครับ
นะครับเมื่อกี้อยู่เกาะที่สองนู่นครับ
ซึ่งทางกรมชลก็แจ้งมาแล้วนะครับ ว่าปี 69 นะครับก็จะได้
ก็เดินเลาะไปเรื่อยๆครับเลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง
ขุดลอกนะครับ ก็ถ้า
ปลาก็น่าจะเริ่มเงียบๆกันแล้วนะครับ
เป็น ตามที่กรมชลแจ้งนะครับ
นี่ครับตรงนี้ก็จะมี
ก็จะมีการจับปลานะครับที่อ่างเก็บน้ำสะเดาน้อย
โอ้ได้ปลานิลแล้วครับนู่น ใหญ่ๆได้ปลานิลแล้วครับ
ก็รอให้ทางผู้รับเหมานะครับเขาสูบน้ำออกก่อนให้พ้นวัชพืชนะครับ
มันจะเป็น ซุ่มนะครับ
ก็จะได้
เดี๋ยวจุ่มบ่อน้ำตื้นครับ
ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้จับปลานะครับเพราะว่าถ้าจับตอนนี้ก็คงไม่ได้นะครับวัชพืชเยอะพ่อแม่พี่น้องก็คงไม่กล้าลงนะครับ
เดินเลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง ยังได้ปลาบ้างอยู่ครับนู้นเสื้อดำนะครับ เลาะฝั่งนะครับกำลังปลดอยู่ครับ
ชาวบ้านก็คง ไม่กล้า
ใหญ่แล้วนะครับ
นู่นครับที่เรือครับที่เรือที่แพครับยังโดนอยู่นะครับ
ก็จะมีข่าวดีจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับเซียนแห
ปลานิลนะครับ
นะครับ
ตัวสวยอยู่พี่น้อง
หลังจากขึ้นจากตรงนี้ไปดูได้เลยครับทางทิศตะวันตกนะครับเป็นหนองใหญ่นะครับร้อยกว่าวัชพืชออกเป็น
นะครับ ปลาคนเยอะมากครับ พี่น้องดูตรงนี้ครับเขาแอบซุ่มครับปลาคอใหญ่อยู่
พวก ผักอะไรนะครับที่แน่นๆนะครับจะเอาออกบอกให้ครับจะขุดลอกนะครับโครงการของหมู่ที่
ปลาช่อนน่าจะยังเหลือเยอะอยู่พี่น้อง
9 ของเรานะครับจากตรงนี้ไป
ดูครับแพนี้ครับมากันทั้งครอบครัวเลยพี่น้อง
สู่ในอ่างเก็บน้ำของบ้านสะเดาน้อย นะครับ
กำลังปลดปลานะครับเมื่อกี้ปลดไปตัวหนึ่งนะครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับทางท่านผู้ใหญ่
เห็นปลดอีกตัวหนึ่งอยู่ครับ
นะครับ หมู่ที่
น่าจะเป็นปลานิลใหญ่ครับนานปลานิล
9 ที่แจ้งนะครับความ ให้กับทางเซียนแหทุกท่านได้
เอา นี่ครับบรรยากาศครับบรรยากาศโอ้ตรงกลางน่าจะได้กันเยอะเลยนะครับ
ข่าวดี นะครับแน่นอนนะครับ แต่วันใดก็ยังไม่ทราบอีก
นี่ครับลงมุดลงงมไล่ครับปลานิลอยู่เยอะครับพี่น้อง
ครั้งหนึ่งนะครับจะแจ้งอีกครั้งหนึ่ง งามๆ
ฝ่งทางนี้นะครับฝั่งทางนี้จะเป็นต้นไม้นะครับ
สวัยๆงามๆนะครับ หลักโล่
เป็นไผ่เป็นอะไรเลยครับก็
บางตัวกับโล่ครับ
เดี๋ยวเดินเจาะเป็นช่วงๆเอาครับ นู่นครับตรงกลางครับยังได้เรื่อยๆครับนู่น
ครับ มีแม่ค้ามารอรับซื้อปลาแล้วครับพี่น้องที่จะขายเรียนเชิญได้ครับกองบริการ
ปลานิลครับปลานิล ก็เดินกลับไปกว่าจะถึงกองอำนวยการก็อีกไกลพี่น้องอ้อมอย่างไกลอ่ะ
ป่านนี้
มีลุ้นไหมครับมีลุ้นไหมครับปึ๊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 บ นานปลาอะไรน้องอุ้ยปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่เลยพี่น้องปลา ดูครับเออเฮ้อ ตัว สวยเลยครับตัวใหญ่มาก ตัวอ้วนเลยครับอ้วนตับเลย ไอ้ย่าย่าย่าพี่น้องแน่หน้ากล้องตรงนี้เลยครับมาเดินมาพอดีเป๊ะ ปลานิลครับปลานิล นานครับปลานิลครับ ยังอยู่ครับปลานิลยังอยู่ครับพี่น้อง ก็ยังได้เรื่อยๆอยู่นะครับปลานิล ตามมาไหมตามไหมมีโยกมีโยกครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหปลานิล ตัวงามตัวงามเลยครับ
แม่ค้า
พี่น้องดูครับ
ที่จะซื้อ
หาทางเจาะยากมากครับเจาะได้เป็นช่องๆนิดหน่อยนะครับ
ท่านใดที่จะซื้อปลา นะครับมากองบริการนะครับ
ฝั่งนี้มีแต่ต้นไม้เลยครับ
จะช่วงนี้เห็นเรียนเชิญครับ
พี่น้องไปเรื่อยๆครับ โอ้หาทางเจาะไม่เจอเลยเอาเดินครับเดินเข้าไป
คุยกันได้ครับเป็นกิโลละ 50 บาทเนาะ
ช่องตรงไหนค่อยว่ากันครับ
โอ้ยฝั่งโน้นครับปลาจีนนะครับ
ตรงนี้ครับ ตรงนี้มีช่องนิดนึงโอ้โหเป็นไงได้ไหมได้ไหม
ไม่ค่อยได้เลยครับ
ไม่ค่อยได้โอ้เอาพี่น้องทำไมทางมันลงเดินยากแท้
ก็ ห้ามได้สริยา
สริยาเฮ้ย
เมนิ่ง
เบน
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เด้ดิ อันนี้วัดเมื่อเรื่อยครับ
มือเลยครับ
สริยานะ
ดู บ้าน
ครับอะไรก็ถ่าย
บ้านซุมยุมจู
โอ้สุยุม
ซุมยุม
โอ้
<laughs> ถ้าซุมยุมต้องจำได้เลย
เด็กมัดมือตลอดเองครับ
บา
ติดตามตลอดครับ
ทขอบคุณครับ
บ้านสเกตได้ครับ
โนสเกีย
สเกตครับยุ่ง
อ๋อ
บ้านสกยุ่งครับ
อยู่ศรีสะเกษพี่น้องไปให้ก่อน <laughs> บ้านกยุง
บ้านคนเมื่อคุณนะมัดมือนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สริยาเดียวต่อดิ ผมจับได้แล้วครับ
เอาพี่น้อง เอานี่จับมือแล้วบ้า
เป๊กนี่
เอาพี่น้องดูครับมีแต่ปลาเลยครับโอ้
มาแล้วครับ มาแล้วตัวหนึ่ง
นี่
ได้
เอาเรื่อยๆพอจะได้กับแกล้ม
ขีด
พอจะได้กับแก้มเย็นเนาะ
ครับกับแกล้ม
พอจะได้กับแก้มเย็นนะเดี๋ยวผมไปต่อแล้ว
ครับผม
พี่น้อง เดินมาถึงที่โล่งหน่อยแล้วครับดูจากมุมนี้ครับ แน่นครับแน่น คนเยอะมากครับ โอ้โห ดูครับ โอ้ยดูคนพี่น้องดูไปฝั่งนู้นครับนู้น ผมไปอยู่มุมสุดนู้นครับดูครับข้างๆตรงนี้มีแต่ต้นไม้เลยครับ อ๋อ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศพี่น้องตอนนี้เขาเริ่มขึ้นปลาขายปลากันแล้วครับ เดี๋ยวเดินลากไปเลยครับเดินลากไปดูปลาเขาก่อนที่กองอำนวยการนู้นครับพี่น้อง ไกลมากครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ มาพี่น้องเดินมาใกล้กองอำนวยการแล้วครับดูครับ ดูคนโอ้ยฝั่งนี้มันย้อนแสงนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายครับ เขากำลังพายเรือมาปลาเยอะมากเดี๋ยวรอลุ้นครับไปตรงไหนเนาะ นู่นครับแกรับปลานะครับรับปลาเรื่อยๆครับ มาขายแท้ครับเอามาขายแท้เอา เดี๋ยวรอลุ้นครับรอลุ้นครับ
เจ๊เหมาไปเลย
โอ้ดูเต็มนี้ครับ
เจ๊เหมาไปเลย
เต็มนี้เต็มถังมาเลยครับ
ดู
ยายคือบ่สั่งโล
โอ้ดูครับปลายี่สก
อยู่ใส่ไอ อยู่กันกระลักบอก
นี่ครับปลายี่สกตัวใหญ่ๆครับ
วังหิน
เอา
ไปทาง
นะครับกำลังขึ้นมาแล้วนะครับ
ศรีสะเกษ
สวัสดีครับ
ผู้จักจะน้องหน้านี่
มาครับมาดูซื้อขายปลากันครับโอ
น้องตุ่มอยู่ใกล้ๆกัน ครับสวัสดีค้รับท่านรองนะครับ เจ้าของพื้นที่
ดูครับซื้อขายปลากันโอ้โห
ที่วันที่ 30นะครับเจ้าของพื้นที่ ที่จะจับวันที่30นะครับ
ปลาครับพี่น้อง เอา ตลาดปลาคลึกครื้นคลึกครื้นครับโอ้
ขับมาอีกแล้วครับทาง
โอ้ครับดู
นา กับโอ้ยอันนี้กระหลายขึ้นกันครับ
นี่ครับ
เบิ้งครับโอ้ย3 4แต่กระช่างไอ
ดูครับดูครับดู พี่น้อง
เต็มแพเลยครับมาเบิ้งครับมาเบิ้งผู้ใดถ่ายคลิปไว้เลยนะนี่มาเบิ้งครับโอ้
กำลังมากำลังมาครับกำลังมา
ยเต็มแพเลยนี่ ปาดเจ้า
เอาหลายเจ้าอยู่ครับรวมกันมา
พี่อยู่ไสครับพี่ ขุนหารเซียนขุนหารครับมาดูครับ
อ๋อคุณหาร สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอำเภอขุนหารมาแล้วเต็มแพประมาณเกือบ200โล จริงครับจริงประมาณ200มาดูได้ครับมาดูได้เต็มแพเลยครับโอ้ย
หลายเจ้านะครับรวมกัน
เบิ้งครับเบิ้งป่าโอ้ย
ฝากกันมาขายพี่น้อง
นวลจันทร์คือตัวใหญ่แท้ อีสกตัวใหญ่ครับประมาณ 3-4 กิโลได้นะครับ 5 กิโลได้โอ้ยเบิ้งครับ
โอ้เอาดูครับ แต่ละเจ้าแต่ละเจ้า
ยกผู้ใดจะมาซื้อครับพี่น้องมาซื้อมาขายบ่ครับขายแล้วเนาะเพิ่นว่า ขายครับเพิ่นเอามาขายแล้วแหละครับ
นี่ครับ
ครับ เอ้ยมาพี่น้องเดินทางมาที่จะมาซื้อปลาเรียนเชิญครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ
โอ้แต่ละเจ้าครับดูพี่น้องโอ้โห
โอ้ยเสียนแหจากขุนหาร
ติดแหติดแหครับ
เบิ้งครับตัวนี้ยกบ่ขึ้นคนเดียว
<laughs> โอ้
ประมาณเกือบ100 โล
เอา
โอ้ยครับ ดีใจน้ำครับดีใจนะครับ ดีใจน้ำ
แต่ละเจ้าแต่ละเจ้าครับ
พี่น้องอยากซื้อมาครับมาปลาทาแล้วครับปลาทาหลาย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 ครับหลาย
นี่คือผลงานนะครับ
ครับ
ผลงานก็อยู่กลางๆครับแพครับ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
อันนี้ก็ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาสวัสดีครับโอ้
หากระช่างหายังเพิ่นว่า
ดูครับ
โอ้ยไม่แต่เจ้าหนึ่งกับประมาณเกือบ100 โลเจ้านี่
ได้ก็ได้กันแซวซักพี่น้อง
100 กว่าโลนะครับ ตัวใหญ่
นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นสะดุ้งนะครับ
100 กว่าโลแน่นอน โอ้ยปลานินมีแต่ตัว2
สะดุ้งเป็นยอครับ
กิโลมาครับมาพี่น้องอยากซื้ออยาก
ฝั่งนี้มันจะย้อนแสงนะพี่น้องก็เลยอยู่ไม่ได้นะครับ
หามา เป็นการตลาดแล้วครับตลาดปลา
ตอนนี้ลูกค้ามาซื้อปลากันแซวซักนะพี่น้องครับ
ตลาดปลามาแล้วครับ พี่น้องอยากซื้อมามาครับมา
คืนมากครับ
ถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูปฝัน
ดูครับพี่น้องครับภาพโดยรวมครับภาพโดยรวม
เพื่อเป็นหลักฐานนะครับว่าจริงๆ นะครับมีเยอะจริง ๆ ปลานิลนะครับส่วนใหญ่นะครับตรงนี้
นะครับโอ้ดูครับห่อผิวกันไปคนละ 2-3 โล
พี่น้องมีโอกาสหว่านทั้งวันนะครับ วันนี้นะครับถ้าหากว่าพี่น้องไม่รีบมีธุระไปไหน
ปลาสดปลาสดนะครับ ก็ทยอยขึ้นมาขายกันเรื่อยๆพี่น้องว่าปลายังมีให้เก็บอยู่ครับ
นะครับก็มาซื้อปลาที่แพได้ที่เต็นท์ได้นะครับ
นี่ครับ
เมื่อสักครู่ผมเดิน
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศครับโอ้ยพี่น้องกำลังขึ้นมาอีกแล้วดู
รอบๆของสระ นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่า
ปลาเยอะคนเยอะนะครับ หมานมากหมานน้อยนะครับแต่ว่า
ทางกรรมการของสะเดาเรานะครับ ผิดพลาดนะครับผิดพลาด
ปลาโดยรวมก็เยอะอยู่ครับมีคนหมานมากหมานน้อยคละกันนะครับ
ในเรื่องเสื้อ ก็ไม่เป็นไรก็เลยปล่อยให้กับทางพี่น้องเราได้ลงจับปลากัน
อันนั้นอยู่ที่ดวงครับอยู่ที่ดวงพี่น้อง ดูครับ
ดังนั้นก็ขอประทานอภัย
อ่ะก็
นี่ฝั่งนี้มาแล้วดูถ่าย
ดูครับดูรถพี่น้องอ่ะ
นะครับดูถ่ายรูปหน่อย
ก็มาฝากกันประมาณนี้แหละครับ
มี เรือลากขึ้นมานะครับ
วันนี้โอ้อากาศร้อนมากพี่น้อง
มีปลาบึกนะครับ นั่นเห็นไหมมีนะครับ
แค่เดินนี่ก็
แล้วก็มีปลา
หมดเรี่ยวหมดแรงกันแล้วพี่น้องเอ้ย
กีทาสไนไต
อ่ะก็ซื้อขายปลากันต่อไปคนหวานก็หวานต่อไปนะครับพี่น้อง
รนิน หรือมาดูได้พี่น้องมาดูทางนี้นะครับอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับผมบ่อนี้มาฝากกันแค่นี้แหละครับดู
มันไตรจังหวามันไม่มีเพราะว่าปลาจีนกินหมดเลย
รถอยู่ด้านบนฝั่งนู้นพี่น้องบาดเดินขาลากมาเลยครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวสิบอกให้ฟัง